สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ ก็อาการก็ สบายใจขึ้นดีกว่า แต่ว่าถามว่ามันดีขึ้นไหมก็มันเจ็บกว่าเดิมค่ะ เพราะเนื่องด้วยว่ามัน มันเป็นวันที่สองที่หลังจากเกิดเหตุมันจะมีอาการระบมอยู่แล้วค่ะ ก็ค่อนข้างบวม แล้วก็ช้ำ แล้วก็ เย็บไปทั้งหมด สิบเจ็ด เข็มนะคะ แล้วก็ครั้งแรกเลยด้วยค่ะที่แต่แบบว่า เข้าห้องผ่าตัดโดยวิธีบล็อกหลังเนาะ ไม่เคย ไม่เคยบล็อกหลังเลย ก็ตื่นเต้นแล้วก็กลัวค่ะ กลัวแบบกลัว กลัว กลัวไปหมดเลย เมื่อวานก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกันค่ะ เครียดหลายอย่าง เพราะว่า เราไม่เคยเจออุบัติเหตุที่หนักหนาสาหัสถึงขนาดต้องเย็บแผลเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ ที่ต้องเย็บ คือเนื่องจากว่ามันแผลมันลึกมากค่ะ แล้วก็คุณหมอเขาวินิจฉัยแล้ว คือตอนแรกอะค่ะ ฉีดยาชา แล้วก็กะว่าจะเย็บสดใช่ไหมคะ แต่ว่า มันเจ็บมาก แผลมันค่อนข้างลึก แต่ก็แบบทนไม่ไหว แต่บอกว่าไม่ไหวจริงๆ ก็เลย ก็เลย เปลี่ยนเป็นการบล็อกหลังแทนค่ะ เพื่อให้ข้างล่างชา แล้วก็คุณหมอก็จะได้ทำ อ่า เย็บให้แผลสวยงาม ก็ค่อนข้างใช้เวลาเยอะ เพราะว่า ก็จะเป็นหมอทางหมอศัลยกรรมนะคะ ก็ตกแต่งแผลให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ตื่นมาเมื่อคืนก็มึนๆ แล้วก็แบบว่าก็ ตึงแผลมากๆค่ะ เพราะว่า อ่า ด้วย ด้วยความที่เข็มมันเล็กอะค่ะ เข็มเล็ก แล้วก็แผลค่อนข้างเย็บถี่มากเพื่อความสวยงามของแผลใช่ไหมคะ แล้ว แล้วมัน มันเวอะมาก เขาก็ เขาก็ดึง ดึง ดึงเนื้อมาติดกัน เขาก็เลย อ่า งดเดินหรือ ลงน้ำหนัก ห้าม คือห้ามเดินค่ะ ห้ามใช้ขาเลย สองอาทิตย์ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ แผลมันอาจจะปริได้ แล้วก็อักเสบหรือบวมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือแต่ลอง <laughs> คืออยากลองว่า เอ๊ะ เดินได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ลองลงน้ำหนักดู ก็คือแบบเจ็บจี๊ด จี๊ด จี๊ด จี๊ดเลย แบบไม่ได้ ก็ ก็ตอนนี้รักษาเบื้องต้นก็คือก็ต้อง ห้ามใช้ขาค่ะ ห้ามเดิน ห้าม ห้ามไปกระทบกระแทก แล้วก็ใช้เป็น walker ค่ะ เดิน แบบว่ากระเพกกระเพก เอาน้ำหนักลงขาอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้ก็ แผลก็มีซึม มีน้ำเหลือง มีแผลที่เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ <laughs> ซึมซึมนิดนึง ก็ต้องล้างแผลทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานอาหารก็ต้องระวังแบบพวกอาหารของแสลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ ต้องพักกี่วัน ถึงจะกลับมาเป็นปกติ ตอนนี้คุณหมอประเมินอาการก็คือ สองอาทิตย์แรกยังไงก็ต้องแบบ ห้ามลงน้ำหนักใช่ไหมคะ ก็ยังมีการอักเสบของแผลอยู่ แล้วก็หนูคิดว่าประมาณหนึ่งเดือนค่ะ คุณหมอก็พูดว่าแผลมันลึกเงี้ยค่ะ กว่าเนื้อมันจะเติมมันจะเต็มอะ แล้วก็ถ้าเป็นปกติเลยน่าจะมีหลายเดือนค่ะ เพราะว่า เอ่อ มัน มันค่อนข้างลึกมากถึงเกือบกระดูกเลยค่ะ แล้วก็ถ้าหนึ่งเดือนหนูคิดว่าน่าจะเดินได้ แต่อาจจะแบบมีจี๊ดบ้าง อาจจะยังไม่ปกติเงี้ย อาจจะมีสามหรือสี่หรือห้าเดือนเนื้อมันถึงจะสมานแล้วเป็นปกติ อาจจะมีรอยแผลเป็นบ้างอะไรเงี้ย ต้องรักษาอีกทีนึงค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ก็ ก็ เสียใจ ก็รู้สึกเสียใจที่สุดเลยค่ะ เจ็บแบบ ก็เจ็บใจที่แบบ <laughs> เจ็บใจตัวเองที่แบบไม่ ไม่ ไม่ระมัดระวังประมาทเลินเล่อด้วย แล้วก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ เวลามาแบบมาเที่ยวทะเลหรือเล่นสระน้ำเนี้ยค่ะ ก็ ระมัดระวังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าแต่เองก็ ก็พลาดเหมือนกัน ก็จะ จะเก็บไว้เป็นบทเรียนราคาแพงมากๆเลยค่ะ ก็ ก็รู้สึกเสียใจที่ต้องทำให้งานในช่วงนี้ต้องเลื่อนออกไป แล้วก็ละครเองก็ต้องเลื่อนออกหมดเลย เพราะว่าแต่เดินไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ ยังมีโปรเจกต์อีกหลายโปรเจกต์ที่ต้องทำ มันก็เลื่อนออกหมดเลย ก็ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้งหนึ่งมากๆเลยค่ะ ได้อ่าน ทุกข้อความทุกช่องทางนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ จากแฟนๆ จากพี่ๆน้องๆ ทั้งคนในวงการบันเทิงด้วยนะคะ อ่านแล้วก็เป็นแบบพลังที่เป็น พลังวิเศษมากๆเลยค่ะ รู้สึกแบบดีใจที่ทุกคนแบบ อ่า เป็นห่วงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ก็จะพยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ให้กำลังใจกันมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ